ตรงนี้นะคะ จะเป็นทางเดินไปยัง ป่าชายเลนนะคะ เมื่อวานนะคะมีฝนตกมานะคะ แล้วก็ตอนเช้าเนี่ยตอนหัวรุ่งนะคะ น่าจะมีฝนตกมาอีกรอบนึงด้วยนะคะ ความชุ่มชุ่มชื้นนะคะ มีความชุ่มชื้น มีความสดชื่นนะคะ อ่าสงสัยจะเป็นช่วงน้ำลดนะคะ น้ำลดตอผุดนะคะ รากของกงกลางขึ้นมาเต็มเลยนะคะ วันนี้เราเข้าป่าเหมือนกันนะคะ เข้าป่ากงกลางค่ะ ป่าชายเลนนะคะ พักเหนื่อยค่ะ วันนี้น้ำนะคะ ระดับน้ำลดลงมากเลยนะคะ จะเห็น เสาที่มีเอ่อ หอยนะคะ เกาะอยู่นะคะ ปริมาณน้ำลดในระดับที่เห็นพื้น น้ำเลยนะคะ พื้นดิน อ่ะ ขึ้นไปทำไมอีกอ่ะนั่นอ่ะ ดูนะคะ รากกงกลางจะสวยงามมากเลยค่ะ บางคนเขาก็มีความสนุกกับการได้ชื่นชมธรรมชาติแบบแปลกๆนะคะ ถ้ามีผลไม้อยู่ข้างบนนะคะ ปีนขึ้นไปได้นั่นขึ้นไปทำไมคะ ทำอะไรก็ได้ค่ะ ที่อยากจะทำ เพราะป่านี้นะคะ เงียบ เราทำอะไรแปลกๆก็จะไม่มีใครว่านะคะ ไม่มีใครมองไม่มีใครสนใจ เพราะมีแค่เราสองคนณตอนนี้ เหมือนเราเลี้ยง ตู้ปลาเลยนะคะ ดูนะคะ เหมือนที่นี่มันเป็นตู้ปลาค่ะ มีทั้งลูกปลานะคะ พี่ปลานะคะ ป้าปลานะคะ ไม่แน่ใจว่าตัวนี้จะเป็นแม่ปลาหรือเปล่านะคะ ตัวมันใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ ดูนะคะ วันนี้น้ำลดนะคะทำให้มองเห็นแบบ ชัดเจนเลยนะคะ แล้วดูนะคะว่า ปลาเนี่ย เขาจะอยู่กันอย่าง สงบนะคะ สบายนะคะ เพราะว่าที่นี่นะคะ มีระบบนิเวศที่ เป็นธรรมชาตินะคะ ไม่มีใครมาทำร้ายเขานะคะทำให้ชีวิตเขาอยู่อย่างมีความสุขนะคะ ดูนะคะ หากินกันไปเรื่อยๆนะคะ ว่ายน้ำกันไปนะคะ เกาะกลุ่มกันนะคะ เดินกันมาสักพักหนึ่งนะคะ มาถึงบริเวณป่าชายเลนตรงนี้นะคะ ตอนนี้นะคะระดับน้ำมันลดลงมากนะคะทำให้เราสามารถมองเห็น รากของป่าโกงกางนะคะ รากของต้นไม้ที่อยู่บริเวณป่าชายเลนตรงนี้นะคะ ระดับน้ำที่ลดลงมานะคะทำให้เรามองเห็นฝูงลูกปลาเสือนะคะ ทั้งแม่ปลาลูกปลานะคะว่ายกันอยู่เต็มเลยนะคะ ขอนั่งชมบรรยากาศตรงนี้กันสักครู่นะคะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะคะจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูวิวตรงอื่นนะคะ แต่ตอนนี้นะคะอขอนั่งชมกันตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะคะ เราก็เดินชมวิวกันไปเรื่อยๆนะคะ เจออะไรขวางทางเราเหยียบทั้งนั้นนะคะ <laughs> นอนได้ทุกที่เลยนะเธอ <laughs> วันนี้ไม่ได้เอาเสื่อมานะคะ ไม่เอาเสื่อมาแต่คุณพี่เขานอนได้ตลอดแล้วค่ะ สบายไหม
สบายมาก สดชื่น
สดชื่น ชอบไหม
ชอบ
<laughs> เฮ้ย <laughs>
สูดอากาศบริสุทธิ์
พรุ่งนี้ต้องไปทำงานค่ะ วันนี้เอาให้เต็มที่เลยค่ะ เอาให้เต็มปอดเลยค่ะ การทำงานนะคะ อาจทำให้หลายๆคนนะคะ รู้สึกเหนื่อยนะคะ เหนื่อยล้านะคะ การที่จะต้องไปเจอกับปัญหาและอุปสรรคในการทำงานนะคะ ทั้งจากงานเองหรือว่าเพื่อนร่วมงานนะคะ อาจทำให้จิตใจเรานะคะ รู้สึกย่ำแย่นะคะ การที่ได้ ใช้ชีวิตใช้เวลาช่วงสั้นๆในวันหยุดนะคะ กับธรรมชาตินะคะ จะทำให้เรามี ความทรงจำที่ดีนะคะ แล้วก็รู้สึกมีความสุขนะคะ ช่วงเวลาแห่งความสุขนี้นะคะ มันจะช่วยให้ บรรเทาเบาบางกับความเหนื่อยล้าจากการทำงานได้นะคะ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ ที่จะหาโอกาส มาหาความสุขกับธรรมชาติในช่วงวันหยุดหรือว่าทุกๆครั้งที่มีโอกาสนะคะ ตรงนี้นะคะเราก็เดินกันมาเรื่อยๆนะคะ สองข้างทางเนี่ยค่ะ จะเต็มไปด้วย ต้นไม้นะคะ วันนี้ที่เรามาเนี่ยค่ะ ระดับน้ำมันลดนะคะ ทำให้มองเห็นไป จนถึงรากของโกงกางนะคะ เห็นเสาปูนเลยนะคะ มันจะมีศาลาที่ให้ความรู้นะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าศาลาลำพูนะคะ คงจะมีต้นลำพูเยอะอะค่ะ ตรงนั้นจะเป็นทางน้ำนะคะ ที่มีปลาเยอะแยะเลยค่ะ ที่นี่ปูดำก็มีเยอะแยะนะคะ
เดินนิดเดียว
เพื่อนๆเห็นปลาไหมคะ ความอุดมสมบูรณ์ของที่นี่นะคะ มีทั้งปลาเล็กปลาใหญ่นะคะ ปลาที่มีความสวยงามค่ะ ดูนะคะ ลูกมันเยอะเลยค่ะ ลูกปลาด้วยนะคะ แม่ปลา มาเฝ้าลูกปลานะคะ เล่นน้ำค่ะ อุ้ย น่ารักจังเลย ปลาเยอะแยะเลยนะคะ ที่นี่มันจะเป็น เป็นอะไรที่แบบ อืม มีความสุขมากๆเลยนะคะ ดูนะคะ นี่ก็เป็นลูกปลานะคะ ลูกปลาเสือค่ะ อันนั้นน่าจะเป็นแม่ปลานะคะ ดูนะคะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องมีตู้ปลานะคะ เราก็สามารถเห็น ปลาได้หลากหลายชนิดนะคะ ที่ป่าชายเลนแห่งนี้นะคะ มาถึงทางแยกนี้นะคะ มันมีไปได้สองทางนะคะ เราสามารถที่จะออกทางนั้นก็ได้ หรือว่าทางที่เราจะไปก็ได้นะคะ แต่ทางนี้นะคะ เป็นทางที่เราเพิ่งเดินมาเมื่อกี้นะคะ เดินทางไหนก็ได้ค่ะ เจอธรรมชาติเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีความสุขเหมือนกันเลยค่ะ บรรยากาศแบบคือร่มรื่นสบายๆมากเลยค่ะ เมื่อกี้เรือประมงเพิ่งวิ่งผ่านนะคะ เป็นเรือหางยาวที่เขาหาปลานะคะ อากาศดีมากๆเลยค่ะ อยากให้หลายๆคนนะคะ ได้เจอบรรยากาศได้เจอความสุขเหมือนกับที่พวกเราเจอนะคะ ความสุขของบางคนนะคะ อาจจะดูแปลกตาไปนิดนึงนะคะ แต่อย่างน้อยเขาก็มีความสุขของเขาอะค่ะ เป็นความสุขที่เอ่อหลายๆคนนะคะ อาจจะไม่เคยเห็นนะคะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเขาจะสุข สุขจนหลับหรือเปล่านะคะ สบายไหมพี่ สดชื่นไหม พรุ่งนี้ต้องทำงานต่อแล้ว มีแรงหรือเปล่า พรุ่งนี้จะต้องทำงานแล้ว มีแรงไหม พร้อมที่จะเดินทางกลับหรือยัง ไปต่อค่ะ ถึงแม้ว่าจะเดินช้าๆนะคะ แต่รู้สึกได้เลยนะคะว่า เอ่อ เราก็มีเหงื่อออกนะคะ แล้วก็ได้พลังมามากเลยนะคะ กับการเดินตามเส้นทางธรรมชาติแบบนี้นะคะ มีทุกเสียงเลยค่ะ เสียงนก เสียงเรือ เสียง ที่ได้ยินก็ไม่รู้ว่าเสียงอะไรนะคะ อ๋อ นกค่ะ นก ก็จะเป็นลานกิจกรรมนะคะ สามารถที่จะมานั่งทานอาหารกันนะคะ พบปะทำกิจกรรมต่างๆกันได้นะคะ ดูนะคะ วิวดีมากเลยค่ะ ไกลๆนั้นก็คือเรือประมงของชาวบ้านนะคะ เขาจะมาหาปลากันนะคะ เกือบทุกจุดที่เรานั่งพักนะคะ จะเห็นฝูงปลาเล็กปลาน้อยเยอะแยะเลยนะคะ น่าสวยงามน่าชมมากเลยค่ะ ความสุขที่สร้างได้นะคะ สร้างกันได้ง่ายๆค่ะ แค่หาเวลาให้กับตัวเองนะคะ มาชื่นชมกับธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติไม่เคยทำร้ายใครค่ะ ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ การเดินทางที่เรานำเพื่อนๆมาเที่ยวกันที่สวนประวัติศาสตร์ป๋าเปรมนะคะ ก็น่าจะทำให้เพื่อนๆได้ชื่นชมกับบรรยากาศความเป็นธรรมชาติได้พอสมควรนะคะ วันนี้นะคะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ